เริ่มลังเลแล้วนะ โอ้ นี่ ดาบคู่นะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ
เฮ้ย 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 ฮันแน่มองเหี้ยอะไร
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ กิจกรรมเครดิตฟรีมาแล้ว ติดตามกติกาได้ที่ ไลน์ แอท หกหกเจ็ด เจ ที แอล เอส เอฟ นะคะ มีแอดข้างหน้าด้วยนะ กิจกรรมของเรานะคะ จะแจกนะวันละ สิบ คนนะ สิบ คนเลยนะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อคลิปนี้ครบ สองร้อย วิวนะ แจกเพิ่ม ห้า คนนะคะ เมื่อครบ ห้าร้อย วิว แจกเพิ่มอีก สิบ คนนะ เมื่อครบ หนึ่งพัน วิวเมื่อไหร่นะ แจกเพิ่ม สามสิบ คนนะ แอดไลน์ไปได้เลยนะ แล้วก็ทำตามกติกานะทุกคนนะ ให้ครบนะ รับรองว่าได้เครดิตฟรีแบบง่ายๆแน่นอนนะ กติกาไม่ยุ่งยากเลยนะทุกคนนะ ปรับเปลี่ยนเวลาแจกเครดิตฟรีนะ กิจกรรมมันจะเริ่มต้นที่เวลา สามทุ่มตรงนะคะ ดูคลิปที่อัพในวันนั้นนะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ความรู้สึกใต้คลิปนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอที่ทำกิจกรรมเหมือนเดิมนะ และแจ้ง user ไปที่ ไลน์นะ รับเครดิตฟรีได้เลยนะ กิจกรรมนั้นจะสิ้นสุดเที่ยงคืนตรงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ จะประกาศผลนะคะ ทางแฟนเพจ Facebook เหมือนเดิมนะ ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะจ๊ะ ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะ กับมิตรรักนักปั่นนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกมโรม่านะ กับทุน สองร้อย บาทนะคะ มาดูนะ วันนี้เกมมันจะแตกให้เราหรือเปล่านะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด subscribe ช่องไว้ให้ด้วยก็แล้วกันนะ จะได้ไม่พลาดนะการติดตามคลิปนะหรือว่ากิจกรรมแจกเครดิตฟรีของทางช่องนะคะ bet เริ่มต้นนะเราปรับ bet อยู่ที่ bet สิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะคะ เปิดเกมเข้ามาก็เข้าไลน์รัวๆเลยนะคะ สำหรับเงื่อนไขของเกมนี้นะ เข้า combo นะ สี่ combo ขึ้นไปเข้าไปลุ้น free spin นะคะ free spin นะคะ จะอยู่ที่ สี่ combo อยู่ที่ สี่ free spin นะ ห้า combo ห้า free spin หก combo สิบ free spin นะ แล้วก็ เจ็ด combo อยู่ที่ ยี่สิบ free spin นะคะ ส่วนตัวโบนัสนะ เข้ามา สาม ตัวนะ ตรงลายนะ เราจะได้เข้าไปลุ้นฟันสิงโตนะคะ มา สำหรับเกมโรม่านะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแจกนะ แจกแต่ไม่ได้แจกเยอะนะทุกคน แจกแบบเบาๆนะคะ มาดูนะว่าทุนสองร้อยเราจะแตกหรือเปล่านะ เล่นสล็อตนะ มีได้มีเสียนะ ไม่ได้ใช่ว่ามันจะได้ทุกวันนะ มา อีก โอ้โห ไม่ได้คำลุ้น free spin เลยนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะอยากเล่นตามนะเว็บที่เราเล่นเราปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะสามารถกดลิงก์ได้เลยนะหรือว่า add ไลน์แอดไปได้เลยนะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะแล้วก็จะมีนะไลน์นะคะขอเครดิตฟรีนะกิจกรรมแจกเครดิตฟรีเรามีให้ทุกๆวันนะเพื่อนๆสามารถกดลิงก์ได้เลยนะลิงก์ข้างบนนะส่วนลิงก์ข้างล่างเราเป็นลิงก์ของทางเว็บเนาะ ไม่ใช่ลิงก์อ๋อ โบนัสเข้ามานะคะ มาลุ้นนะคะฟันสิงโตนะ ไปเลย วันนี้นะเราก็จะโอ้โหดอกแรกก็ได้โล่เลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ มา โอ้โหดาบคู่อยู่ข้างๆนะ เราจะไล่จากซ้ายไปขวานะ หรือว่าเอาตรงกลางอีกเอากลางอีกก็ได้อ่ะ โอ้โห สิงโตมันหลบนะคะ มาโอ้โห เหมือนจะไม่แจกนะ ทุนสองร้อยจะได้หรือเปล่า เออ อ่ะดอกนี้โดนนะคะ เรามากับ bet นะคะ bet สิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะกับการฟันสิงโตนะถ้าฟันโดนนะมันจะคูณสิบนะคะสำหรับ bet สิบสามบาทห้าสิบสตางค์เนาะ ถ้าโดนดาบคู่นี่ คูณสองอีกนะคะคูณสิบแล้วเสร็จแล้วนะก็มาคูณสองนะสำหรับการเข้าลายเอ้ยไม่ใช่เข้าลายดิเข้าฟันสิงโตนะ อ่ะเดี๋ยวอีกหนึ่งครั้งนะหนึ่งชีวิตนะ มาดิ โอ้โห ดาบคู่ โอ้ เริ่มลังเลแล้วนะ โอ้นี่ดาบคู่นะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ สำหรับ ฟันสิงโตนะถ้าได้ดาบคู่นะมันจะอยู่ที่ เข้าถ้าโดนดาบเดียวนะคะมันจะคูณสิบให้ใช่ไหมแล้วก็ถ้ามันเป็นสองดาบมันก็จะคูณสองให้อีกนะ มา อ่าอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบหกบาทนะคะ กับการเข้าฟันสิงโตนะก็เด้งขึ้นมาที่แปดร้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะลองสปินไปเรื่อยๆนะคะว่ามันจะเข้าให้อีกหรือเปล่านะถ้ามันไม่เข้าก็แค่นี้ก็ถือว่าได้กำไรนะสำหรับทุนสองร้อยนะทุนสองร้อยได้มาแปดร้อยก็กำไรหกร้อยนะ กำไรเบาๆนะทุกคน ดีกว่าเสียงเล่นนานๆแล้วหมดนะคะ อู้ มาแล้วทุกคน สวย ดอกนี้แหละ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมีแววแล้วนะคะเก้าร้อยแล้วนะ ไปต่อ มาเข้าไลน์อีก มา ฟรีสโอ้อู้มามามา free spin นะคะ เราใช้ bet สิบสามบาทห้าสิบสตางค์แบบยาวๆเลยนะวันนี้ เข้าไลน์มา ตัว feature นะที่มีราคาแพงก็หนีไม่พ้นโล่นะทุกคน ของเกมของเกมโรม่านะ เกมโรม่าของเกม Joker นะคะ จบแล้วสำหรับการเข้า free spin นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบหก บาทนะคะ อ่ะวันนี้เราก็ดูๆแล้วมันก็ไม่น่าจะเด้งขึ้นไปเยอะมากกว่านี้นะคะ สวย อ่ะอันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะ ก็อยู่ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาท เกือบพันแหละเนาะ อ่ะสำหรับทุน สองร้อย ก็ได้กำไรกลับบ้านก็ เจ็ดร้อย นะคะ อันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
The Fun Factory.